สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือสถานทูตนะคะ สถานทูตไทยในสเปนนะคะ หมองมันอยู่หมองนี้ค่ะ เบิงนะคะ เลขที่ 29 สถานเอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดค่ะ เห็นธงชาติไทยเฮาบ่น่ะ นี่ธงชาติไทย นู่นค่ะตึกค่ะ นี่พามาเที่ยวเลาะนะคะ เลาะเมืองหลวงค่ะมาดริดนะคะ นี่ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่เมืองนะคะ เมืองมาดริดค่ะ เบิ่งผู้ใดบ่เคยเห็นรถเมล์เบิ่งเอา <laughs> มีหลายคนถามนะคะ ว่ามีรถเมล์บ่นะคะ กับรถบัสนั่นล่ะค่ะ <laughs> ในเมืองหลวงรถก็สิติดอยู่ล่ะ นี่เวลาสิขวมทาง ต้องกดก่อนนะคะ ให้ไฟคนย่างเป็นสีเขียวจังสิย่างได้ค่ะ นี่แท็กซี่ก็มียาแลนผ่านแล้วนะ ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ว่า Cariño, dice hola.
ครับ
เอาล่ะอย่าป่วยดอกกันมาเห็นบ่คะทางยางมันเป็นสีเขียวแล้วเฮาก็ย่างได้เด้อบัดนี้ อยากไปรอหาของกินไทยในเมืองหลวงขนาด จักสิว่างได้ไปบ่สัญญาณเอสเกตเบิ่งนะคะจักรยานนะคะ
Renting จักรยาน
เซาจักรยานค่ะ เขามีตู้ให้หยอดค่ะ เบิ่งแล้วเราก็สามารถเอาไปใส่ได้เลย ถังขยะค่ะ <laughs> ย่างผ่านถังขยะ <laughs> Mira, hay gente hace cámara como igual que yo, mira.
Sí, siempre hay tontos por todos lados.
Quiere como hacer cámara igual que yo.
มาดริดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มาเมืองหลวงเด้อค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดธุระก็เลยถือโอกาส เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ โอ้
Y empieza a pegar calor, ¿eh?
Mira, este autobús <laughs> no hay sitio para caminar. <laughs>
¿Tú no sabes quién es Teo Martín?
¿Sí?
Mira, 5 minutos para coche, para coche.
Aquí estamos, dando guerra. ¿Eh?